สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางฟุตบอลคัดในทั้งหมด สอง คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ แต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะเข้ากลุ่มกับเรานะครับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย เดี๋ยววันนี้เรามาจัดให้ก็เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้ง สอง คู่เลยนะครับผมก็เปิดหัวไปที่คู่สิงห์บลูเชลซีนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับนัดแรกนะผมที่เจอกันมาก็เป็นดอร์ทมุนด์ชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเอง โดยการสวนกลับเกมไวนะผมก็เป็นอเดยามี่ที่สังหารประตูไปนะครับแล้ววันนี้นะครับผมถ้ามองในเรื่องฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางสิงห์บลูเชลซีนะผมถามว่าดีไหมก็ยังรู้สึกว่าย่ำแย่อยู่นะผมห้านัดหลังสุดเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะผมก็ปลดล็อกชนะลีดมาแต่ที่เหลือนะครับผมก็แพ้ไปถึงสามเสมอไปนัดเดียวนะครับแต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มในบ้านอย่างเดียวนะครับผมก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองก็ยังดูแย่อยู่ดีก็ยังดูแย่อยู่ดีนะผมถ้ามองในเรื่องการทำทีมของแกรมพอตเตอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ล้มเหลวมากเลยนะผมดูผมยังขัดใจอยู่เลยนะครับผมแล้วถ้ามองกลับกันกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องบอกเลยว่าสิบนัดหลังสุดทุกรายการของเขาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะคือชนะมาทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่มานี้นะครับผมก็ดอร์ทมุนด์ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับผมก็ถือว่าโดดเด่นอย่างมากสำหรับฟอร์มดอร์ทมุนด์ปีนี้นะครับแล้วมามองเรื่องความพร้อมนะผมแกรมพอตเตอร์ก็มาให้สัมภาษณ์ว่าลิสเจมหายเจ็บแล้วนะครับผมอาจจะได้ลงในนัดนี้นะครับผมแล้วก็มีพูลิสิตกับกองเต้ที่มาซ้อมแล้วแต่ก็ต้องรอเช็คฟิตหนึ่งทีว่าจะได้ลงไหมนะครับส่วนที่ไม่มีจริงๆก็จะมีทีโก้ซิวานะครับผมเอดูอาร์เบนดี้เอบริเกต้านะครับผมแล้วก็ทางอาบโลโบย่าที่ยังไม่พร้อมนะครับผมแล้วก็มีข่าวว่าเมสันเมาส์เจ็บอีกนะครับผมแต่เขาติดโทษแบนอยู่นะครับส่วนรายการยุโรปนะครับผมของทางเชลซีเนี่ยเขาต้องบอกเลยว่าจะไม่มีตัวใหม่ๆอย่างทางบาเดชิลนะครับผมโฟฟาน่ามาดูเอเก้แล้วก็โอบาเมยองนะครับผมแต่ถ้าถามว่าดอร์ทมุนด์จะขาดตัวไหนไปนะผมก็ขาดอเดยามี่ตัวสังหารประตูในนัดที่แล้วนั่นเองนะครับผมที่ไม่พร้อมในวันนี้นะครับแต่ที่เหลือตัวหลักๆเขาก็พร้อมหมดแต่ถ้ามองโดยรวมวันนี้จริงๆนะผมถามว่าเชลซีจะยันได้ไหมถามว่าในรูปเกมนัดล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงท้ายเกมเชลซีทำได้ดีมากนะผมแต่นัดที่เจอกับลีดเราก็เห็นอยู่ว่าลุ่มๆดอนมากนะผมตั้งแต่ปีใหม่มานะผมเชลซีไม่เคยจบได้ถึงสองประตูเลยนะผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ย่ำแย่อย่างมากนะผมแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับดอร์ทมุนด์ฟอร์มอย่างนี้นะผมและสถิติมันชี้บ่งไปเลยว่าทางเชลซีนะครับผมถ้ามาเจอแพ็กเกมรับหนักๆก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นัดนี้ผมเลยมองว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์น่าลุ้นกว่าเยอะแต่ถ้าให้มั่นใจจริงๆนัดนี้ผมบอกว่าจบสกอร์กันไม่เยอะแน่ๆนัดนี้ขอมองไปที่สกอร์ต่ำได้เลยนะครับ แล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมมาจัดให้นะครับผมก็เป็นเบนฟิก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางคลับบรูซนั่นเองนะครับผมนัดแรกนะผมเบนฟิก้าก็ถือโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเบนฟิก้าเนี่ยในบอลยุโรปถือว่าเป็นทีมทีมหนึ่งที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากเลยนะผมขนาดปารีสเขายังเสมอได้นะผมก็คือไม่แพ้ปารีสอ่ะคือฟอร์มไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมและเบนฟิก้านะผมก็เข้ารอบมาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มด้วยนะถือว่าโดดเด่นอย่างมากเลยนะผมและถ้าพูดถึงโดยรวมฟอร์มของเบนฟิก้าเนี่ยสิบสองนัดหลังสุดนะครับผมเก็บชัยชนะไปได้ถึงสิบเอ็ดนัดนะครับผมและเสมอไปหนึ่งนัดและในสิบเอ็ดนัดเนี่ยมีชนะจุดโทษหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับส่วนคลับบรูซเนี่ยฟอร์มย่ำแย่คือสวนทางกันอย่างชัดเจนนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไปสองแพ้ไปสองนะครับ ถ้าให้มองเรื่องความพร้อมนะผมก็ต้องบอกเลยว่าเบนฟิก้านะขาดหลักๆ ก็จะเป็นพวกแนวรุกกองกลางนะครับผมที่ขาดหายไปเยอะแต่ถามว่ามีตัวทดแทนที่เล่นกันแทนได้ไหมได้อย่างชัดเจนนะและยังมีตัวแบกอย่างทางฟลอเรนติโนนะครับผมแล้วก็ลาฟาซิวาแล้วก็จะเป็นทางอันเดนนะผมที่ฟอร์มดูดีเลยในช่วงนี้นะครับส่วนทางคลับบรูซนะครับผมขาดทางสคอปโอเซนนะแจ็คเฮนรี่นะครับผมถ้ามองเรื่องความพร้อมก็ถือว่าทางคลับบรูซดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มจริงๆ ต้องบอกเลยว่าเบนฟิก้านะผมดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะผมทั้งเรื่องฟอร์มโดยรวม หรือจะเป็นฟอร์มในบ้านก็แล้วแต่นะผมยังไงวันนี้ผมก็มองว่าเบนฟิก้าน่าจะถล่มยับอีกเหมือนเดิมนะผมนัดนี้ขอมองไปที่เบนฟิก้าได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมด สอง คู่นะครับผมแต่อย่าลืมว่าใครที่มีความคิดเห็นไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับผมและใครอยากเข้ากลุ่มกับเรากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ